นี่เห็นแล้วพี่น้องพี่น้อง อยู่นี่ครับผม ทึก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  เห็นตัวแล้วครับผม โอ้ ขาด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 ซะเนาะ สวัสดี ตอนค่ำๆครับพี่น้องตอนแรงๆครับผม แรงนี่ครับพี่น้องมา ตักบ่วงครับผม มีบ่วงเรียบหลายครับพี่น้องมาพันดีครับผม มาคำเล็กน้อยพี่น้อง เพิ่งเลิกงานครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่นะครับผมอันนี้คำไปก็นี่ครับ แรงเจอกันครับผมสวัสดีตอนค่ำครับพี่น้อง นี่พาพี่น้องมายำ บ่วงครับผม ต้องหันไหลหนูพี่น้องเอ้ย เสียดายครับตัวบักนี่ เหยียบพอท่าน มันออกว่าไหมนี่ ใส่ไปปากหูเลยพี่น้องไม่ค่อยมีด้วงไหม วานบ่วงถอนทางไหนพี่น้อง นี่ครับผมให้ผมปักไว้อยู่นี่ ถอนไปใส่เนาะบ่วง บ่วงเสียครับพี่น้อง ถอนไปใส่บุนี่ เฮ้ย ผมใส่ปากหูว่าเห็นเลยพี่น้อง นี่เห็นแล้วพี่น้องพี่น้อง อยู่นี่ครับผม ทึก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  เห็นตัวแล้วครับผม โอ้ ว้าว ขาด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 ซะเนาะ ตัวใหญ่ครับผม โอ้ ไงเลยพี่น้องเอ้ย ไงครับพี่น้อง ขออนุญาตจับตายครับผม ขออนุญาตจับตายครับผม เดี๋ยวนี้ขาดครับพี่น้อง ไงเลยครับพี่น้อง ห่างไปปากหูนี่ครับพี่น้อง ถอนไป ดีอยู่ในบน หมานแล้วครับผม ขออนุญาตเก็บผมไปเมืองหมายต่อไปครับผม ไปต่อเลยครับพี่น้อง เป็นยังไงไม้นี่ มิดซีดีครับผม หนูยังไม่ออกครับตั้ง ปากหูมิดซีดีครับ ต่อไปครับผม ว่าผมห่างไว้ซื้อนี่นะพี่น้อง ไม่ได้ไม้ไว้ครับ ที่ไปใส่ มานี่ มานี่ นี่นะผมว่าผมห่างไว้ซื้อเนี่ยพี่น้อง งานเข่าเลยแล้วครับผมว่านี่ ถอนแท้ๆพี่น้อง ถอนอีกแท้ๆครับ เนี่ยนะครับพี่น้อง นี่ครับ หลักฐานมีอยู่ครับพี่น้อง กัดหญ้าอยู่ครับผมนี่ ไปใส่อีกเนาะวันนี้เนาะ ถอนอีกแล้วครับพี่น้อง ถอนไปซื้ออะไรบ่เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตหาบ่วงนะครับผม ไปครับพี่น้อง ไม้นี่มีเขามาไม้คนมาดักก่อนเลยหนานี่ครับเมื่อกี้มือหรอก ไม้ถือความพี่น้อง ต้องยั้งหรอผมว่า ปุ่นที่ปุ่นเดี๋ยวนี้กลับไปหา โอ้นี่ปากหู ตามครับพี่น้องเดี๋ยวขอสมครับผม โอ้เห็นหนกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่มีดวงครับ ดีพ่อตรง ตัวหนึ่งก็บ่ได้ ยิงก็บ่อยู่ตัวใหญ่ครับ อีกตัวหนึ่งพ่อเหมือนกันครับพี่น้องไล่จนตกน้ำผมก็ได้ บูด น้ำขาลงน้ำข้างหนึ่งจม มันจะเหยียบมันอยู่ตีนสาพี่น้องบ่อยู่ เสียดาย พลาดสองมัดบ่วงถอน หาบ่เห็นอีก โอ้เซ็งเลยพี่น้องเอ้ย นี่ถอนไปใส่บุ น่าสิบ่อยู่แล้วครับ น่าสิถอนไปเกี่ยวขาดอยู่หม่องใดบุจัก ลวดมันเบอร์น้อยๆอยู่ นี่ดีแล้วห่างบ่วงกันเลย ไปครับผม ค่ำคืนนี้ได้มาเตรียมนี้ครับผม ยังดีครับ ที่มีแต้มใหญ่อยู่ครับผม ติดตามมื้อเช้าครับผม